นายเซฟเกมเมอร์ภูมิใจเสนอ สามก๊ก ฉบับ ไม่งงงงงงครับ มิติใหม่สามก๊กเผยทุกความลับผ่านแผนที่ เจาะสมรภูมิผ่านเส้นเวลา เข้าใจง่ายด้วยแอนิเมชั่น มันสุดในโหมดอวตารเกม Total War Three Kingdoms เราก็จะมาสวมบทเป็นเล่าปี่ กวนอู เตรียมเข้าจากฝั่งซ้ายครับ มาโจมตีเข้าจากด้านหลัง ก็สวัสดีครับ Welcome back to ไนน์ SafeGamer วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์สามก๊ก ก่อนที่เราจะไปกันต่อยาวๆเนี่ย ผมขอตั้งคำถามชวนคิดกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า ซีรีส์ในช่องผมเนี่ยจะเหมาะสมกับคุณหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในวรรณกรรมสามก๊ก หรือเคยอ่านรับชมรับฟังสามก๊กผ่านสื่อรูปแบบอื่นมาก่อน แต่พบกับคำว่างงครับ งงงงูตัวใหญ่ๆ หรืองงงงูล้านตัว รับรองได้ว่าซีรีส์นี้จะเหมาะกับคุณเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าผมก็เคยงงเหมือนคุณมาก่อนเช่นกันเลยจึงต้องมาทำคลิปนี้ เรามาเริ่มงงตัวแรกกันนะ งงว่าสามก๊กเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่วรรณกรรม ก็ต้องสรุปว่าวรรณกรรมสามก๊กนั้นเป็นทั้งเรื่องจริง และก็เรื่องที่แต่งขึ้นมาครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในรัชสมัยของพระเจ้าจิ้น ฮ่องเต้ครับทรงมีรับสั่งให้ขุนนางชื่อว่าตันซิ่วออกไปรวบรวมจดหมายเหตุเข้ามาไว้ด้วยกัน เป็นฉบับสมบูรณ์ คล้ายๆกับจดหมายเหตุกรุงศรีของบ้านเรานี่เองนะครับ ก็ หกสิบห้า เล่มเนี่ยจะประกอบไปด้วยก๊กของโจโฉหรือเว่ยก๊กจำนวน สามสิบ เล่ม ก๊กของซุนกวนหรือง่อก๊กจำนวน ยี่สิบ เล่ม และสุดท้ายท้ายสุดจะเป็นก๊กของเล่าปี่หรือว่าจกก๊ก สิบห้า เล่ม ซึ่งในณขณะนั้นนะครับ ก็ถือว่าสามก๊กชุดนี้เป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดณเวลานั้น ถัดมาครับพันกว่าปีให้หลังเนี่ย ก็ทุกคนจะรู้จักกับชื่อชื่อนี้ครับ ล่อกวนตง ก็กลับไปอ่านสามก๊กของตันซิ่วนะครับ และรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ หรือยังเนื้อหาไม่ครบถ้วน ก็เลยมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็แต่งเพิ่มเติมเข้าไปให้มัน smooth ขึ้นด้วยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บท หรือประมาณ แปดแสน ตัวอักษร ถัดมาครับ งงเวลา หลายคนไม่รู้นะฮะว่าเหตุการณ์สามก๊กเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นในช่วงไหนของอารยธรรมโลกหรือประวัติศาสตร์โลกกันแน่ เราไปดูกัน สำหรับคำว่าอารยธรรมโลกนะครับ ผมขออนุญาตไม่นับรวมยุคที่มันเก่ามากๆเป็นล้านปีนะฮะ พวกยุคหินเก่า ยุคหินกลาง แล้วก็ยุคหินใหม่ ผมขออนุญาตนับเฉพาะในส่วนของประมาณยุคสำริด แล้วก็อันที่มันไม่ชัวร์ฮะ เป็นพวกตำนาน ผมขออนุญาตไม่นำมานับรวมนะครับ เช่นกรุงทรอยอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะมีหลักฐานเจอเมืองอะไรก็เถอะ อ่ะ ผมขออนุญาตนับที่เป็น Official แล้วกัน เรามาเริ่มกันที่อารยธรรมโบราณอารยธรรมแรกนะครับ เก่าแก่มาก มีชื่ออารยธรรมว่าเมโสโปเตเมีย อยู่ตั้งแต่ช่วง สามพันห้าร้อย ถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมนี้นะครับสิ้นสุดลงเมื่อชาวเปอร์เซีย บุกเข้าพิชิตเมืองบาบิโลนได้สำเร็จ ถัดมา Indus Valley Civilization ก็ตั้งแต่ สามพันสามร้อย ปีจนถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ข้อ สาม Ancient Egypt อันนี้คืออียิปต์โบราณนั่นเอง ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีฮะ พวกพีระมิดต่างๆ ตั้งแต่ สามพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลจนถึงปีคศสามสิบ ก็อารยธรรมอียิปต์โบราณเนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน ต่อมาเป็นพระเอกของเราครับ Ancient China หรืออารยธรรมจีนโบราณ อยู่ตั้งแต่ลบ สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลจนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งนับว่าอารยธรรมจีนเนี่ยสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการเมื่อสิ้นสุดราชวงศ์ชิงครับ Mayan Civilization ก็ตั้งแต่ สองพัน ปีก่อนคริสตกาลจนถึงปีคศเก้าร้อย การสิ้นสุดของอารยธรรมยังไม่ทราบแน่ชัด ต่อมา Ancient Greek หรืออารยธรรมกรีกโบราณ ก็เริ่มตั้งแต่ แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลจนถึงปีคศหนึ่งร้อยสี่สิบหก สิ้นสุดเมื่อถูกพิชิตโดยจักรวรรดิโรมัน อ่ะ ถัดมาถึงโรมันละ ตั้งแต่ปี ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสตกาลจนถึงปีคศสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็สิ้นสุดเมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย แล้วสามก๊กมันอยู่ในช่วงไหนกันแน่ สามก๊กมันอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองร้อยแปดสิบ หลายคนถามว่า อ้าว แล้วประเทศไทยอยู่ไหนครับ ต้องบอกว่าประเทศไทยตอนนั้นเรายังไม่มีฮะ ยังไม่เกิด ผมขอนับอารยธรรมที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ อารยธรรมสุโขทัยคิงดอม นะฮะ ก็คือเมืองสุโขทัยของเรานี่เอง ก็ตั้งแต่ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด คือเกิดหลังยุคสามก๊กเป็นแบบว่าเป็นพันปีอะครับ โอเค ถัดมา ใครดูสามก๊กแล้ว งงทิศหลงทาง ชื่อเมืองชื่อแคว้นอะไรไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเมืองลกเอียงไก่จิ๋วกีจิ๋วเอ็งจิ๋วซีจิ๋ว บลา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  ที่ตั้งของแต่ละเมืองนั้นอยู่ที่ไหน แต่ละแคว้นอยู่ที่ไหน ใครยกทัพไปตีตรงไหนอย่างไรเนี่ย คลิปนี้มีคำตอบ เพราะว่าเราจะเล่าเรื่องสามก๊กโดยมีแผนที่ประกอบ ซึ่งอิงจากแผนที่ของเจ้าพระยาพระคลังหน ผสมผสานแผนที่จากเว็บไซต์ของสามก๊กวิทยา แผนที่จากเกม Total War Three Kingdoms และจากพวกวิกิพีเดีย จาก Google Map ต่างๆ เป็นต้นนะฮะ รวมถึงการแสดงพื้นที่การปกครองของตัวละครสำคัญด้วย นอกจากนี้นะฮะ ก็ยังมีแอนิเมชันการเคลื่อนทัพให้อีกด้วยนะฮะ แอนิเมชันก็จะน่ารักน่ารักทำเองแบบนี้ให้มันเข้าใจง่ายๆครับ ถัดมาใครดูสามก๊กแล้วงงชื่อตัวละครใครจำชื่อตัวละครไม่ได้ เล่าปี่กวนอูเตียวหุยขงเบ้งบังทองโจโฉเตียวเลี้ยวเตียวคับกุยแกซุนเกียนซุนเซ็กโอ้โหอะไรไม่รู้เยอะแยะกันหมดเลยมีประมาณเป็นพันตัวครับใครอยู่ฝ่ายไหนอะไรยังไงเนี่ยใครเป็นญาติใครมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครอย่างไรคลิปนี้จัดให้ครับโดยเรามีการสรุปตัวละครสำคัญให้นะครับอันที่เด่นๆที่สุดเลยก็มีประมาณยี่สิบสี่คน ก๊กแรกก็เริ่มจากก๊กเล่าปี่ ก็มีห้าขุนพลพยัคฆ์กวนอูเตียวหุยจูล่งฮองตงม้าเฉียว ถัดมาก็มีกุนซือคู่ใจครับขงเบ้งบังทอง อ่ะก๊กถัดมาก็จะเป็นก๊กของโจโฉ ก็มีห้าขุนพลพยัคฆ์เหมือนกันเตียวเลี้ยวเตียวคับซิหลงอีกิมงักจิ้นส่วนกุนซือเทพๆก็มีพี่กุยแกอาจจะตายเร็วสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าแกเก่งมากผมว่าสูสีขงเบ้งเลยล่ะ ถัดมาซูมาอี้แหม่ไม่อยากจะไปไอคนนี้มันเก่งไม่เก่งเดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันนะครับอ่ะถัดมาซุนกวนเก่งซุนกวนเก่งนี้รักสงบครับก็มีห้าขุนพลเด่นๆแล้วกัน ก็มีจิวยี่เทียเผาอุยกายจูตีฮันตงกุนซือก็มีนี่สองคนครับเด่นๆเตียวเจียวลกซุนเรื่องภายในถามเตียวเจียวเรื่องภายนอกถามจิวยี่อ่าก็สำหรับใครที่เป็นสามก๊กมือใหม่นะครับถ้าเกิดจำชื่อยี่สิบสี่ตัวละครเด่นๆนี้ได้แล้วก็รับรองได้ว่าคุณเริ่มไปคุยสามก๊กกับเพื่อนรู้เรื่องครับนอกจากนั้นยังไม่พอเรายังมีสรุปประวัติตัวละครให้นะฮะเฉพาะตัวละครสำคัญเช่นเล่าปี่กวนอูเตียวหุยโจโฉเป็นต้นมากไปกว่านั้นอีกเรายังมีสรุปตัวละครสำคัญในแต่ละบทให้ด้วยครับว่าในแต่ละบทมีใครบ้างและสุดท้ายชะตากรรมของตัวละครที่สำคัญในแต่ละบทนั้นเป็นอย่างไรครับไม่ว่าบางคนจะลงไปคุยกับรากมะม่วงบางคนถูกนรเทศกลับบ้านเกิดบางคนถูกขังคุก รับรองว่าเคลียร์แน่นอนหายงง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับก็ไม่รู้ว่างงไม่รู้จะดูช่องไหนดีอ่านเวอร์ชั่นไหนดี คำตอบก็คือ ต้องดูช่อง nine Save Gamer สิครับเพราะว่าสาระสำคัญเรานั้นครบถ้วนทุกท่านยังจำท่านนี้ได้ใช่ไหมครับท่านล่อกวนตงท่านประพันธ์ไว้หนึ่งร้อยยี่สิบบทซึ่งมันเป็นภาษาจีนฮะ ผมอ่านไม่ออกฮะ ดังนั้นผมจึงต้องไปหาฉบับภาษาไทยฉบับภาษาไทยเนี่ยเริ่มต้นแปลโดยเจ้าพระยาพระคลังโหด เวอร์ชั่นบรมครูของประเทศไทยเลยหลังจากนั้นก็มีงานแปลมากมายอีกหลากหลายฉบับ ฉบับการ์ตูนก็มีนะครับ จุดประสงค์ของซีรีส์นี้เนี่ยผมอยากได้แปล แบบครบถ้วนตรงบทเป๊ะๆเลย จากเวอร์ชันท่านล่อกวนตงนะผมก็เลยไปเจอของ คุณวรรณไว พัธโนทัยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีหนึ่งร้อยยี่สิบบทแปลตรงๆเป๊ะๆเลยต้องบอกก่อนว่าภาษาที่ท่านเขียนในหนังสือเนี่ยเข้าใจง่ายมากแล้วนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตดัดแปลงให้มันเข้าใจง่ายขึ้นไปกว่าเดิมอีกผมก็ใช้ภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้าน ย่อบางส่วน โดยที่ยังคงรักษาใจความเดิมเอาไว้นะครับเข้าใจว่าทุกท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะก็ไม่งงกันละ ถ้าเกิดท่านเคยรับชมผ่านสื่อมาก่อนแต่ยังรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างยังรู้สึกไม่อินขาดอรรถรสในการมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละคร ช่องนี้ตอบโจทย์ครับ เพราะเราจะอวตารเข้าไปเป็นตัวละครสำคัญในประวัติศาสตร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่กวนอูโจโฉ เราจะคมมารทัพรบเอง ผ่านเกม Total War Three Kingdoms ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นคำเตือนที่จริงใจก่อนการกดไลค์แล้วก็ Subscribe ซีรีส์นี้นะจะพาท่านไปสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับโลกของสามก๊กผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คลิป โดยที่คลิปนี้จะเป็นบทนำแล้วก็อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิปเนี่ยซึ่งกำลังทำอยู่นะฮะ แล้วก็กำลังจะทยอยออกมา มันอัดแน่นไปด้วยความสนุกสนานกลยุทธ์ และการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ แฝงไปด้วยข้อคิดคุณธรรมและจริยธรรม ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือในธุรกิจได้อย่างแน่นอน ซีรีส์นี้ไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการแสวงหาความรู้ทางธรรมโดยส่วนเดียว เพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่มันก็จะหนีไม่พ้นละครับ สงครามการรบราฆ่าฟันการใช้มารยา เล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย ท่านเอาเวลาตรงนี้นะฮะไปให้ทานรักษาศีลเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐานอันเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวท่านมากกว่า นาย Safegamer ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุด้วยความจริงใจ แต่ถ้าเกิดว่าท่านว่างเราก็ยินดีครับ ถ้าใครพร้อมลุยแล้วเรามาเข้าร่วมสาบานที่สวนดอกท้อได้ด้วยการกดไลค์ and Subscribe ไปด้วยกันนะครับ เริ่มได้
In a momentary calm, blades are sworn together, vowing to bring about the restoration of peace and order. The year is one ninety, and the Han Empire falters on the brink of destruction. Brought low by corrupt eunuchs and strong-armed by the despot Dong Zhuo. The fires of war erupt across a once peaceful realm. In the growing chaos, rebellions rise, and the Emperor's voice is drowned out by the tyrant's roar. The land suffers. Yet though they band together against a common foe, such a fragile alliance cannot hold forever.